สวัสดีครับ อันนี้นะครับเป็นคลิปสาธิตการเชื่อมต่อ Dongle โฟร์เค ของตัวเมาส์ VGN Dragonfly เอฟ วัน นะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้กับ เอฟ วัน เอ่อ Pro Max หรือ เอฟ วัน Pro แล้วก็โมตัว MOBA นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถทำตามคลิปข้างต้นนี้ได้เลยนะครับ เอ่ออันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยกดเข้ามาบริเวณ ตัว VGN Hub นะครับ แล้วก็กดไปที่ตัวรูปเมาส์ได้เลยครับ ทีนี้นะครับให้เพื่อนๆมาสังเกตบริเวณซ้ายมือนะครับ จะมี อยู่แท็บอยู่สี่แท็บด้วยกันนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปบริเวณล่างสุดนะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ กดเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ย ชี้เมาส์มาบริเวณขวามือนะครับ ตรงลำดับที่สามกล่องข้อความที่สามที่เขียนว่า สี่เค แล้วก็ สองจุดสี่จี นะครับ แล้วก็กดปุ่มสีส้มได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ จะได้นะเอ่อตัว VGN Hub ก็จะแสดงหน้าต่างนี้นะครับ ในกรณีนี้นะครับผมต้องการเชื่อมต่อเป็นแบบ Dongle โฟร์เค นะครับ แต่ ตัว Dongle เนี่ยยังไม่ถูกเสียบกับคอมพิวเตอร์ทำให้ บริเวณกล่องข้อความนี้จะยังไม่แสดงสถานะตัว Dongle โฟร์เค นะครับ ทีนี้เพื่อนๆทำตามที่ผมกำลังจะทำต่อไปนี้ได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆถอดตัว Dongle ที่ติดอยู่กับ Receiver ออกได้เลยนะครับ ถอดเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยถอดตัว Receiver สองจุดสี่จี นะครับ ถอดออกไป แล้วก็ ไปเสียบบริเวณพอร์ต ยู เอส บี ของคอมพิวเตอร์ของลูกค้านะครับ ในกรณีนี้นะครับผมจะเสียบด้านหลังเพราะว่า ผมนะครับไม่มีพอร์ต ยู เอส บี บริเวณหน้าเคสนะครับ โอเคเสียบไปเลยทีนี้ก็จะมันก็จะได้มีเสียง detect นะครับว่าเราเจอ receiver แล้ว หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเสียบเอาสาย ยู เอส บี ที่ต่อกับ dongle ของเมาส์เมื่อกี้นะครับ เสียบเข้ากับ dongle โฟร์เค แบบนี้ได้เลยครับ เสียบไปปุ๊บก็จะมีเสียง detect ทั้งสองอุปกรณ์แล้วนะครับ ถ้าเราทำตามถ้าเราทำตามถูกต้องโดยที่ dongle ไม่ได้เสียหายใดๆนะครับ เราก็จะพบ VGN Mouse สองจุดสี่จี Receiver แล้วก็ VGN Dragonfly โฟร์เค Receiver นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยผมจะต้องการเชื่อมต่อเป็น โฟร์เค Receiver ก็กดไปได้เลย ทีนี้ก็กดปุ่มสีส้มบริเวณด้าน ขวามือครับ ทีนี้ก็จะแสดงหน้าต่างแบบนี้นะครับ เป็นโลโก้ สาม อย่างนี้ ซึ่งเป็นการ เอ่อ เป็นการบอกให้ทำตามขั้นตอนข้างต้นนี้นะครับ อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ย ผมต้องการเชื่อมต่อ โฟร์เค ใช่ไหมครับ หมายความว่าผมต้องผมต้องการเชื่อมต่อ โฟร์เค ผมต้องถอด receiver ที่เป็น สองจุดสี่จี ออก เพื่อไม่ให้เมาส์นะครับถูก เพื่อเพื่อไม่ให้เมาส์นะครับ สับสนในตัวสัญญาณที่จะต้องการเชื่อมต่อนะครับ พอทีนี้ผมได้ถอดตัว receiver ที่เป็น สองจุดสี่จี ออกไปแล้ว เมาส์ผมจะไม่สามารถใช้งานได้เนื่องจากเมาส์เนี่ยถูกต่อกับตัวนี้ไว้อยู่ แต่ยังไม่ได้ถูกต่อกับ Dongle โฟร์เค นะครับ ทีนี้ผมก็กด ทีนี้ลูกค้าก็กด enter ได้เลยครับ เพราะว่าเมาส์ตัวนี้ไม่สามารถใช้งานได้ กดไปปุ๊บ ทีนี้นะครับเอ่อก็จะมีกล่องแสดงรูปภาพที่ให้กดคลิกซ้ายคลิกขวาแล้วก็ปุ่มเมาส์ตรงกลางไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อนก็กดได้เลย คลิกซ้ายคลิกขวาแล้วก็ปุ่ม ลูกกิ้งเมาส์ตรงกลางพร้อมกันครับ นี่ครับพอกดสามอย่างพร้อมกันนะครับให้เพื่อนๆเอาเมาส์ไปจ่อให้ใกล้กับตัวรับสัญญาณมากที่สุดนะครับ กดได้เลยพอถ้าสมมติว่าทำตามขั้นตอนถูกต้องครับ ก็จะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้นะครับ หมายความว่าสามารถเชื่อมต่อ Dongle ได้เสร็จสิ้นนะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็ลองกด refresh บริเวณขวามุมขวาบนได้เลยนะครับ ถ้าทำตามถูกต้องมันก็สามารถใช้งานได้ แล้วก็สามารถแสดงสถานะ นี้ได้เลยนะครับ ผมขอเสริมนิดนึงนะครับ เพื่อนๆเนี่ยครับ หลังจากทำการเชื่อมต่อตัว Dongle เสร็จแล้วให้เพื่อนๆเนี่ย กดอัปเดต Dongle โฟร์เค บริเวณมุมบนขวาที่เขียนว่า สี่เค ได้เลยนะครับ กดสีส้มมาได้เลยครับ นี่ครับก็กดไปได้เลย ในระหว่างทำการอัปเดตนะครับ เพื่อนๆ ผมแนะนำว่าพยายามอย่าถอด Dongle ในขณะที่อัปเดตเด็ดขาดนะครับ เพราะอาจจะทำให้เฟิร์มแวร์ของเมาส์เนี่ยอัปเดตไม่สมบูรณ์ได้ ทำให้อาจจะเกิดการ error หรือ การที่คอมพิวเตอร์ไม่สามารถตรวจจับ Dongle ได้ครับ โอเคครับ นี่ครับพอเพื่อนๆอัปเดตเสร็จนะครับ ก็จะเขียนเป็น v ศูนย์ เอ่อขออภัยครับ v ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด นะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ